สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของจีน เช้าบวกกับ วี ไอ พี เช้าของวันที่สี่เมษายนหกห้านะคะ จีนเช้าตัวเด่นก็แปดกับสี่นะ เน้นตัวเด่นนะคะแปดกับสี่เนาะ แปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหก สี่ศูนย์สี่สองสี่สี่สี่ห้าสี่หก สามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามหกสามเจ็ดหกศูนย์หกสองหกสี่หกเจ็ดหกแปดแล้วก็หนึ่งสองเนาะ อันนี้ของจีนเช้านะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ก็สี่กับเจ็ดนะคะ ตัวเด่นตัวรองก็คือห้ากับแปดเนาะ สี่ศูนย์สี่สองสี่หกสี่แปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหก เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสามห้าเก้าเจ็ดสามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หกแปดสี่หกสี่สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนอะ เน้น วี ไอ พี ก่อนนะ ธรรมดาก็ เอาแต่ตัวเด่นมันก็พอนะคะ เพราะมันหยุดไปสองวันเนาะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย จีนบ่ายนี่ตัวเด่นมันเจ็ดกับสี่แต่เราเน้นหกกับเก้าเด้อเพื่อนๆ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่ศูนย์สี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า แต่เราเน้นหกกับเก้านะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกหกหกแปด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าแปด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางก็รูดยาวเลยเนาะ สามตัวก็ศูนย์หกแปดหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้าห้าหนึ่งหกเก้าสามสี่สองหก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสาม เราเน้นสามกับเจ็ดนะคะ ที่จริงมันสามกับหกนะ แต่เราเน้นสามกับเจ็ดเนาะ หกกับสี่หรือเพื่อนๆจะเอาตามที่เราวางไว้นี่ก็ได้เนาะ สามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดสามเก้าหกศูนย์หกสองหกสี่หกแปดหกเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่หกสี่แปด เจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามตัวก็ห้าสามเจ็ดสามเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้าสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะทั้ง วี ไอ พี ทั้งธรรมดานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเนอะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆ สวัสดีค่ะ